นี่ถ้าหล่นลงไปคือหล่นเลย
เกียร์ไหมฮะ คือจะ
ไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
<laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหล่นไปยุ่งเลย แบกหนักมาก แบกหนักมากไอ้แก้วตามตามหลังไปแล้ว
มีการ
มีการจะช่วยส่งด้วย เดี๋ยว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 จะไปไหน
ไอ
ที่น้องตกมาใส่หนูอ่ะ
ไหนเปื้อนเปล่า
มันเปียก
ไว้นกขี้ใส่
สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ อ่ะตาเธอ
ร้อยแก้วร้อยแก้วออเรียค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสายไหมครับแล้ว สิ่งแรกที่เราจะเข้ามาคืออยากจะพาร้อยแก้วมาให้อาหารปลาก็เลยเดี๋ยวอ่ะวัดนี้เขียนให้อาหารปลาน่าจะมีเนาะก็เลยเลี้ยวรถเข้ามาพอเข้ามาปุ๊บก็เลยเจอร้านนี้ฮะ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามคลองอะไรเราไม่รู้นะ
เขาเป็นนี่มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสอาหารตามสั่งเครื่องดื่ม
เออพอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเลยรู้สึกอยากจะทำคอนเทนต์นี้ให้ดูเลยว่าวิถี
ป้า
อย่าพึ่งสิอย่าพึ่ง
ไปกัน ไปกัน
อย่าพึ่งไปเราเราจะเหยียบเราจะเหยียบ
ว่ายน้ำกัน
มีสะพานมีสะพาน
ข้าม อย่าเพิ่งพูดเราจะเหยียบข้ามตรงนี้แล้วก็ข้ามแต่พูดสะพานเขาก็รู้หมดเลยเดี๋ยวเราจะ
โอ้ยนี่ปลาตัวใหญ่มาก
ไหนอ่ะ
ว่ายอยู่ในนั้น
ปลาช่อนอเมซอนอ่ะ
นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมร้อยแก้วเราไปเอาอาหารปลากันเลยดีกว่า
ไม่อันนี้คือ Animal Crossing เรากำลังจะลงไปที่เกาะนี้เพื่อจะไปจับปลาใช่ไหมร้อยแก้ว
เอาอาหารปลากัน
เพราะว่าอาหารปลามันดู
พิลึก
ร้อยแก้วเขาบอกว่าอาหารปลาที่นี่ทันสมัยมากป่ะ
ทันสมัยมากจริงๆมันใช้ตู้อ่ะมันเป็นเหมือนตู้กดกดน้ำอ่ะ
ไป
เนี่ยคือมันไปรอกินอยู่ในตู้แล้วนกพิราบ
คือเขาบอกว่าอย่าให้อาหารนกพิราบแต่ห้ามได้ไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้ ครับ ไม่ได้คือวัดนี้สวยจริงๆดูสิ เรือนนี้สวยจังเลยอ่ะ
อันนี้อ้อเห็นป้ายเขาบอกว่าเป็นเรือนไทยเรือนไทยริมน้ำ
โหไทยอยู่แล้วอย่างนี้ไม่ไม่ใช่เรือนยุโรปหรอก ร้อยแก้วอย่าไปเขย่าตู้ เอา
หยอดห้าบาท
ก่อนอื่นเราจะมี
อันนี้สิบบาทได้เยอะห้าบาทได้น้อย
เอาร้อยแก้วจะเอา ขันแค่ไหน
เอาเอาขันออกแล้วเอา
เอาถังเลยเหรอ ไม่รู้ว่าห้าบาทกับสิบบาทมีแค่ไหนเนาะ
ลองห้าบาทกันลองห้าบาทกัน
คือเงินมีแต่ไม่รู้จะแลกเหรียญที่ไหนไง
ปอนละสิบบาท
เฮ้ยเอานี่ดีกว่า
หมดแล้ว
มาแล้วเรากินไปแล้วไง
ปอนอะไรอะคะ
ก็ขนมปังไงแต่นี่ขนมปังหมด
ขนมปัง ได้เรามีตังค์อยู่เท่านี้ เราไม่รู้ตู้แลกเหรียญมีเปล่า
ไม่เป็นไรปะมันนี้ปลาเลี้ยงไม่ต้องกลัว
เราจะไปหยอดเหรียญแล้ว
แม่หนูแม่หนูหยอดแล้วนะนี่ป๊าป๊าบอกว่าจะเอาเอาแค่ไหนก็ได้ป๊าเลี้ยงเอาหมดตู้เลยก็ได้ป๊าก็บอก
อ่ะลองสิจะได้แค่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอยากรู้ว่าเหรียญบาทรับไหม เราเหรียญบาทที่
รอนี้ก่อน
เหรียญห้ามารับอยู่แล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ว้าว เดี๋ยวเพิ่งใจเย็น
โอ้ยเยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนห้าบาทเดี๋ยวเพิ่ง อ่ะเปลี่ยนกระป๋อง เอากระป๋องนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอันได้ไหมขอเอาไว้ถ่าย TikTok ปะ
เอาเอามามานะเก็บก่อน
หนูขอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแลกเขาได้อ่ะให้เขาอีกอันนึงจะได้ไม่ต้องเดินมายังไงก็ต้องสองอันอยู่แล้ว
อย่า เออ เอาเหรียญบาทที่เอาเหรียญบาท
ร้อยแก้วญาติมารอแล้วร้อยแก้วติ๊บมันมาแล้ว
มันมาแล้วเอาวิลล่ามาแล้วเอาเหรียญบาท
แขกไม่ได้รับเชิญ
เอาไม่ได้เหรียญบาทรับไม่ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแลกให้
เอาเหรียญที่ขึ้นมาเหรียญบาทมาเดี๋ยวไปแลกเหรียญกัน
เยอะมากเลยอ่ะห้าบาทคือคุ้มมาก
ห้าบาทแล้วนี่สิบบาทแล้ว นี่มันสองครั้งแล้วไป ไปเดี๋ยวเอานี้ไปอันนึงเผื่อ
เขาให้ให้ปลาไม่ได้
ครอบไว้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 เดี๋ยวนกมากินอ่าไปไปไปเดินไปตรงๆเออ โอ้นกบินข้ามหัวไปข้ามหัวมาเดี๋ยวมันต้องมีขี้หัวใครบ้างอ่ะ เดี๋ยวร้อยแก้วลงไปให้อาหารปลาตรงนู้นส่วนผมจะพูดให้ฟังว่านี่คือวิถีชาวบ้านมากเลยนะ
มันเหมือนมีแฟนขับมารออะไรไม่มันเหมือนมีแฟนขับมารอกินอาหาร
เอา
คือเราจะ
แฟนคลับแฟนคลับเรากินอาหาร
เราจะมาให้อาหารใคร
ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาแต่นกมันมากินด้วย
แล้ว โอเค
ไป ลูกล้มว่ำล้นตุ้ม
หล่นหล่นน้ำไปไม่ได้นะ
อันนี้เอามือเหรอเอามือเลยใช่ไหม ปลาเยอะมาก ก็แค่นี้แหละครับมีความสุขแล้วเนาะร้อยแก้ว เขาชอบมากที่จะให้ให้เห็นแบบ
ใช
ปลาได้กินอะไรบ้างแล้วตอนนี้ร้านนู้นน่ะอยากไปกินแล้วอ่ะปลากินแล้วหิวแล้วเนี่ยเราจะ
่
ก็ให้ก็โยนอาหารปลาให้มาเป็นทางปุ๊บแล้วเราก็เหยียบหัวปลาไปถึงตรงนู้นไง
ไปกินได้ยังเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเรารอต้นกกมาเนี่ยอะไรอะไรนะผักผักตบชวาแล้วเราจะเดินข้ามไปครับ
นี่คือจริงๆแล้วว่า
อืม
เราไม่ค่อยได้ให้อาหารปลาแบบไม่มีอะไรกั้นแบบนี้นะคือปกติมันจะมี
มันจะเยอะนะมันจะมีตลิ่งขึ้นมามีอะไรขึ้นมา
ไม่มัน ใช่จะมีกรงกั้นน่ะ
ใช่
นี่ถ้าหล่นลงไปคือหล่นเลยนะ
และที่นี่คือวัดสายไหม
สายไหม
สายไหมล่ะ เขาสายเหมือนกันไหมไม่สายเที่ยงเลยเนี่ยมาเที่ยงเลยเนี่ย
ไม่สายไม่สาย อันนี้เป็นสายไหมเออนั่นไงสำนักงานเขตสายไหมอุ้ยเฮ้ย
อ๋อเดี๋ยวตกตัวไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยแล้วแก้วไม่กลัวตกอ่ะนี่ปลาดูปลาปลามา
โหถ้าเมื่อกี้ร้อยแก้วตกไปนะเสียดายมากตรงไหนรู้ป่ะกล้องหันไม่ทันไงพอพออ่ะเอานะ
แต่อยู่ได้
เอาตรงกลางๆนู้นนะหนึ่งสอง
เออไปเลย นั่นไงไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวก่อนจะจะโยนใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวดิอ่ะอันนี้โยนนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไมต้องจับหลัง
เอาโหเดี๋ยวมันหล่นไปทั้งตัวเอาหนึ่งสอง โห
แค่นี้เอง
หล่นแค่นี้ต้องจับไว้ด้วยเดี๋ยวมันหล่นไปไปไมเคิลแจ็คสันเร็ว เอียงไปข้างหน้า เฮ้ย ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเอียงไปข้างหน้าเอียงตัวไปข้างหน้าตืดตืดตืดเอียง
<laughs>
เอียงไม่ได้เอียงตัวไปป๋าดึงไปแล้วตืดตืด
ไม่เอาไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหล่นไปยุ่งเลย หนึ่งสอง โอ้ยเอาปลาของนี้ของปลา
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งสอง เราเรากลับมาให้อาหารปลาต่อแต่เราต้องให้อาหารคนกันแล้ว
ไล่นกไล่นก
ระวังตกน้ำไปไปกินข้าว แล้วนั่นคือร้านที่เราจะกำลังจะไปกินครัวน้องเมย์ไม่รู้ปิดหรือเปล่า
ป่ะ
แม่เมื่อกี้หนูเห็นปลาตัวใหญ่เท่านี้
ไหนนะ
ปลาช่อนมีสอน
ปลาช่อนอเมซอน ไปป๊าป๊าไป survey ครัวน้องเมย์มาแล้วเป็นไง
เออปิด
ปิด
เสียใจโอ้สาจะได้นั่งกินตรงนี้นะเนี่ยบรรยากาศน่ากินจะตาย
อดกินเลย
เสียใจเนี่ยเนี่ยน่าจะได้นั่งกินตรงเนี้ยเนาะ สงสัยต้องไปกินที่อื่นแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราไปทำสังฆทานกันต่อแล้วกลับบ้านดีกว่า
อย่าให้รองเท้าเปื้อนนะรองเท้าเป็นสีขาวอ่ะ
อย่าให้รองเท้าเพื่อน เดี๋ยวกดมันคอมันหัก ขึ้นไป
ทายากทายาก
ขึ้นไปยืน
หนูยืนไม่ได้มันติดนี้
อืมย่อลง อืม
หน้าหนูจะพุ่งอ่ะ
อ่า อ่าล้าง
หน้าหนูมันจะพุ่งอ้าย
อืม ก็ล้างสิ
ไม่ได้ก็หน้าหนูจะมันจะ
อ่ะ
อ่ะเพียงยัง
อ้าย อ้า
โอเค
อุ้มหนูไปด้วยเดี๋ยวมันเปีย
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ถึงแล้วอันนี้แบงค์หนู ไหนเอาอันไหนดี
นู้นไงผ้าไตรหนุนถาดนู้น
อ้าวเหรอคะ
แบกหนักมาก แบกหนักมาก
ไป
จะได้แล้ว
ไปนั่งรอไปนั่งรอเว้นระยะ
normal ทำบุญแบบ New Normal เราต้องนั่งเว้นระยะกันอย่างนี้ครับ
รานี้
สัปปริวารานิ
จีวรานี้ จีวรานี้
ฉี่โบราณ
พุทธารูปัง
พุทธรูปัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอน
ล้าน
โอ้ยเดี๋ยวหนูขอปูนกัตติน
ปูนกัตติน
หลวงตา
ได้ทำบุญแล้วสบายใจ
อันนี้กวดน้ำแล้วใช่ไหมคะ กวดน้ำแล้วต้องทำยังไง
ก็เอามาใส่ให้ต้นไม้ให้ต้นไม้มันใหญ่ๆขึ้น เสร็จแล้วสบายใจจัง
ตอนนี้เราจะมาทำบุญสะเดาะเคราะห์ครับสำหรับที่วัดนี้นะครับเขาจะใช้พิธีทำด้วย
เมื่อกี้เราทำไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่เห็นตรงนี้ไง
เออ
เราก็เลยมาดูว่าเทียนสีสะเดาะเคราะห์ประจำวันเกิดบูชายี่สิบบาทมีทุกสีให้เลือกเลยนะครับวันอาทิตย์สีแดงวันจันทร์สีเหลืองชมพูอังคารพุธเขียว
ของป๊าป๊า วันอังคาร วันจันทร์
อะไรนะพฤหัสส้ม
พฤหัสสีส้ม
เสาร์สีม่วงเอ๊ะเสาร์เอ๊ะศุกร์สีฟ้าเสาร์สีม่วงนี่
สวยทุกสีแล้วเราว่าวันเราสวยสุดเพราะว่าละวัน
อังคารป๊าป๊าวันจันทร์
วันจันทร์
อ่าหยิบไปเลยค่ะ
โอเคแล้วเราก็ทำบุญ
ถ้าสมมุติว่าวันอะไรจะเอาสีอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ก็ถือว่าได้มาสะเดาะเคราะห์เนาะลอยความทุกข์ความโศกออกไปกันตรงนี้
เออ คนนั้นเอาไปแล้วตังก็ไม่จ่าย
ไม่จ่ายเราก็
ร้อยแก้วมา
ร้อยแก้วมาจ่ายดัง
มาทำบุญลูกทำเอง
ตอนนี้มีปัญหาแล้วครับเพราะว่า
มือไม่
รูรูเล็กพอไม่สามารถจะใส่แบงค์ลงไปได้
นี่นี่นี่นะถ้าถ้าไม่อยากเสียเวลานานๆนะนี่
ไม่อยากเสียเวลานานๆ
ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยเอาขึ้นมา
เอ้ย ทำบุญทำบุญ
ทำบุญ
อันนี้ของป้า อันนี้ของแม่ อันนี้ของหนูก็แล้วกัน
โอเคแล้วเราจะมาสะเดาะเคราะห์กัน
จุด จุดก่อน
วิธีจุดเรามีฉลาดมากแล้วเดี๋ยวนี้
แล้วแก้จุดให้แม่เดี๋ยวแม่ลอยเอง
แน่ใจ
แล้วนี่ที่เห็นนี่ นี่เห็นนี่เห็นไหม
จริงเมื่อกี้เราไปจุดของใครกัน
อย่ามองอย่ามอง อย่ามองไว้ทำไมรู้ไหม
ทำไม
เอาไว้ทำตรงนี้
โอ้ยจุดติดแล้วอ่ะแล้วแก้ลอยก่อนไหม เดี๋ยวอ่ะลอย
ไม่เอาลอยพร้อมกันเป็นครอบครัว
ไม่จะไม่ทันนะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความความลงนี้มันจะมันจะนี่ลูกถ้าความลงมันจะดับนะลูกนะอย่างนี้หายไปหน่อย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 แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้ให้อ้อถือมาอย่างนี้โอ้โอ้
โอ๊ย โอ๊ยระวังดิโอ๊ยโอ๊ยอันนั้นก็จะ
<laughs>
อ่าไปแม่ลอย
ไปแล้วแกเอาไปของใครของมันลูกของใครของมันอ้าวลอยความทุกข์ความโศกไปนะลูกนะ
ลอย อ่า
รับ ไปสะเดาะเคราะห์
ไปเลยนะคะขอให้มีแต่เรื่องดีๆ
ครับ ตาแตงแล้วครับ แตงแล้วครับแตงแล้วครับ
ไปแล้วไปแก้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้แก้วตามตามหลังไปแล้ว
มีการ
มีการจะช่วยส่งด้วยอืมแตงแล้วครับเดี๋ยวมันจะวนครบรอบ
ดูอันนั้นป๊าทำนะ อันนี้มันเป็นเทียนอย่างนั้น
ช่วยให้เขาติดไฟไงไปแล้วครับเด็กดีใจ
ของหนูมันตามหลังอ่ะ
รอ นี่มาแล้วค่ะพอ
อ๋อป้ามาแล้วป้ามาแล้ว
ป๊าป๊ามาแล้วเข้าโค้งมาแล้ว
ก็มาเห็นไหมมาแซงกันมาเองเห็นป่ะ
แล้วก็เอามือมานี่สิ
โอ้มันใช้ใบ ของหนูนำเล่ของหนูนำเล่อันนั้นของป๊าดับแล้ว
อ๋อนี่อันนี้ของฉัน
เรามาแข่ง แข่งลอยกระทง
แล้วของแม่อะ
ดับแล้วเลยของแม่อยู่นู่นติดเกาะอยู่นู่น
แม่มาแล้ว
ของแม่มาช้าๆ
มันเป็นกุศโลบายที่ดีนะที่ให้เด็กมันได้ทำบุญแล้วเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันมีอ่างน้ำวนด้วย
ใช่
อ่านน้ำวนนี่ไงของแม่มาเรื่อยๆแต่ว่ามานะ
ให้เติมน้ำด้วย อ้าวเติมให้หมดเลยนี่ ถือเติมให้หมดเลยนี่
จริงปะ
เออ เติมไป เติมก็ไม่เป็นนะเนี่ย เทให้ลงรู้สิ
เติมเติมเผื่อคนอื่นไว้ด้วย
เออเติมไปด้วย วิธีการเติมนะทำอย่างนี้นะ
หนูไม่เอาหนูชอบทำแบบนี้
ครบแล้วเมื่อกี้ติ๊งนั่งเติมไป ครบแล้ว
อ่านี่แล้วแก้วก็ได้ทำเพื่อคนอื่นด้วย
ครบยัง อ้าว แล้วก็อยากเติมอีกไหมลูก
อยากเติม
อ่าอยากเติมอีกใช่ไหมลูก อ่ะ
นี่ยังไม่ยอมกลับ
สนุก เติมน้ำอยู่นั่นแหละ กรอกน้ำที่บ้านก็ได้ลูกกลับบ้านไปกรอกน้ำที่บ้านก็ได้
มันคนละอย่างกัน
บ้านก็ไม่กรอกน้ำเลย
แม่ แต่จะมีคนเกิดวันอังคารเยอะ
อะไรนะคะ
แต่จะมีคนเกิดวันอังคารเยอะ
เพียบเลยเนาะ
ไม่มีสีอื่นนอกจากอังคารอังคารเยอะสุดนะ แม่เอ้ยหลังพาหนูมาทำบุญอีกนะ
ได้ลูกได้ได้แม่ก็ชอบทำบุญอยู่แล้ว
ตอนนี้เราอิ่มบุญกันเรียบร้อยแล้วแต่เราหิวข้าวมากก็ไปกันก่อนครับหาข้าวกินก่อน ไปเร็วพรุ่งนี้มั้งเนี่ย กว่าจะผูกเชือกรองเท้าเสร็จ
วันนี้ตลอด
เร็วๆหน่อยแม่หิว ละเลียดเหลือเกิน
อืมนั่งกันเนี่ยดูกันสามคนเนี่ยนั่งลุ้นใส่รองเท้าแค่เนี้ยเอ้า
เท้าเนี่ย
ยิ่งเก่งกันไปใหญ่เลย
จะได้ไหมเนี่ย
จะไปจับหูกระต่ายกันนะจับหูกระต่ายก่อนโอ้ไม่ได้สักที
เร็วๆไหม
ผมไม่ตายเลยตายเลยจับหูกระต่ายที่จับหูกระต่าย ร้อยแก้วไปกินข้าววันนี้นะ
แกล้งแล้วเนี่ยแกล้งแล้วอ่ะ
เฮ้ย ทำไม่ได้อีกทีนึงเนี่ยป้ากัดจุกหลุดเลยนะ ปล่อยไว้นี่ได้ปล่อยแล้วไปไป
ไปเหอะไปเหอะ ไปเหอะ
ทางนี้ทางนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะ
ฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาไหม
กลับแล้วลูกสวัสดีค่ะ
อ่าให้คนหนึ่งสวัสดียัง
โอ้ยคุณป้าน่ารักอ่ะ
อะไรอ่ะ ปั๊บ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 
สเปรย์ก่อน อ่าคนสวย
ขอบคุณครับ ป้า
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีวิหารเจ้าแม่กวนอิมข้างในด้วยนะครับ
งามด้วย
งามเลย สวยๆยังไม่กลับบ้านอีกโอ้มีปลา
เฮ้ยตรงนี้มีปลา
แม่ขอเหรียญหน่อยจะโยนใส่อันนั้น
อ๋อ ใส่บาตรใช่ไหมป้าถือให้หน่อยป้า
<laughs> ปลาถืออะไร
กล้อง
อ่าโอเค
เขาจะเอาเหรียญดูซิว่าจะลงหรือเปล่าดูดูคน ดูสถิติดูจากสถิติซะก่อนในบาทไม่มีเลย
เสียส่วนมากเขาอยู่กันนู่นนะใต้ใต้ใต้อะไรนะใต้สระ โอ้ย
โอ้ ย
เสียงไปเสียง
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ย นี่เนี่ยวัดนี่ในวัดนะ
โอ้ นี่ไม่ลงแล้วเนี่ยอ้าวเข้าแล้ว
เฮ้ยเข้าแล้ว เขาไม่ถ่ายไปให้ลง
สามแต้ม โอ้ย
เกือบ เฮ้ยลงแล้ว
โอ้
นี่ในวัดนะทำไมเสียงเหมือน
เอายังหมดยัง เดี๋ยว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 จะไปไหน
อยู่ตรงนี้
ยืนตรงนี้เหรอแล้วมันลงไม่เอา ไปอ่าโอเคทางนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ my god นะ
ป๊าป๊าจะไปไหน
ลงไปเก็บตังค์
ลงไปเลยนี่
ไปโอเค
ปลาเยอะเลยอ่ะ
ปลาเยอะเลยใช่ไหม
ตัวใหญ่
นี่เช่แค่ปลานะเมื่อกี้มีกว้างด้วยนี่ตอนนี้มีในมือสี่เหรียญจะหมดไหมจะลงไหมลงกี่เหรียญ
อาจจะได้กี่แต้มได้กี่แต้ม
จะได้กี่แต้ม
ไป
ฐานต้องนิ่งๆไม่ใช่ยิ่งโยนไปข้างหน้าแล้วมันจะใกล้แล้วมันจะลงหรอก นี่ต้องฐานนิ่งๆนี่
นี่ นี่
ใจใจด้วยนี
ตุ๋ม เย่
โอเค
แล้วแก้ว
หนูเป็น แรกที่ผมดู
ปิดคลิปแล้วนะครับหมดตังค์แล้ววันนี้ทำบุญกันเรียบร้อยแล้วก็โยน
เอามายี่สิบดิแม็กโน
พับแบงค์แล้วขว้างลงไปด้วยนะไปแล้ว
ไม่ลงหรอก
สวัสดีแล้วครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้เราพามาทำบุญกันครับแล้ววัดนี้ก็ไม่ได้เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องการมานะแต่เราผ่านมาแล้วเราก็รู้สึกเห็นแล้วล่ะก็เข้ามาทำบุญเลยระวังรถชนนั่นน่ะ แล้วก็ภายในวัดอ่ะ ต้นไม้เยอะมากบรรยากาศในวัดร่มรื่น แม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามอ่ะก็น่ารักเอออัธยาศัยดี
อัธยาศัยดี
คือต้องเจอวัดแบบเนี้ยมันถึงจะเป็นวัดในอุดมคติ ที่แบบทำให้เราอยากจะเข้ามา ความสะอาดของวัดเนี่ยมันก็สำคัญด้วยเนาะ วัดนี้ชื่อว่าวัดสายไหมครับ